ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ EPP
มาจังหวัดเพชรบูรณ์นี่นะครับคุณผู้ชมต้องบอกเลยคนที่เนี่ยน่ารักมากสาวๆก็น่ารักใช่ไหมจ๊ะคุณเคน
ค่ะน่ารักทุกคนค่ะสวัสัดีค่ะพี่ตีค่ะพี่ตีเองก็น่ารักเหมือนมะขามเพชรบูรณ์เลยค่ะ
สวัสดีคร บ โอ้ยกำลังชมว่าพี่ปากหวานใช่ไหมเนี่ย
ค่ะก็คือรูปร่างอ้วนๆป้อมๆนะคะเหมือนฝักมะขามเพชรบูรณ์เลยค่ะพี่ตี
อ๋อโถไอเราก็นึกว่าชมว่าเราปากหวานไม่เป็นไรถ้างั้นเราหาอะไรหวานๆมาเติมความสดชื่นกันดีกว่าที่ร้าน I Love Coffee เนี่ยมีเมนูอะไรแนะนำครับ
ถ้ามาร้าน I Love Coffee นะคะบรรยากาศที่สบายๆอย่างนี้นะคะ
ครับ
อยากจะแนะนำเป็นเมนูบลูฮาวายโซดาวิธีทำนะคะเราใช้ Blue Curaçao syrup ผสมด้วยน้ำมะนาวแท้เข้มข้นนะคะ
อืม ครับ
เติมน้ำผึ้งนิดหน่อยนะคะแล้วก็ใส่โซดาแล้วเราก็คนเทใส่ถ้วยใสนะคะที่คนไทยผลิตมั่นใจในคุณภาพค่ะทานคู่กับเค้กส้มแล้วก็ homemade cookie ค่ะที่ทางร้านทำขึ้นมาเอง
I Love Coffee นะครับบรรยากาศสบายๆมีเครื่องดื่มมีขนมอร่อยๆรอต้อนรับอยู่นะครับร้านอยู่ไหนฮะ
ร้านตั้งอยู่ที่นะคะถนนพระพุทธบาทนะคะอยู่ในอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะอยู่ข้างกับพรสิริเพชรอพาร์ตเมนต์ค่ะ
วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์จาก EPP นะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้1ชุดเลยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ปกติใช้ถ้วยจากร้านไหนฮะ
จากร้านพลอยพาณิชย์ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปมอบโชคกันเลยครับมาถึงร้านพลอยพาณิชย์แล้วนะครับมามอบโชคกับน้องพลอยแล้วก็ที่ร้านเพราะว่าที่ร้านมี
สินค้า EPP แล้วก็สแตนพี่ตี๋อ้วนค่ะ
รับโชคไปเลยจาก EPP 2,000 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเกลียวกราว
EPP บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
ข้ามขอบฟ้ามาหากันข้ามภูเขามาหาสนุกหวัดดีครับคุณนิธิ
สวัสดีครับผมพี่จะไปไหนเนี่ย
อ้าวนี่ไงเงินเยนเตรียมไว้พร้อมเลยญี่ปุ่นก็ได้อิตาลีก็ได้หรือว่าจะเป็นฝรั่งเศสก็ได้ผมพร้อมจะไปสมุทรโคจรกับคุณ
โอ้ โอ้ยเหรอจะไปสมุทรโคจร
ถูกต้อง
แล้วจะไปไหนจะไปไหนคุณเคยไปออกมาแล้วคุณจำไม่ได้เหรอคุณไปกับผมอย่างสนุกสนานเลยเล่นกันอย่างเฮฮาเต็มที่สมุทรสาครไง
อ้าว เก็บส้มโอเนี่ยนะโอ้
สมุทรสาคร
โทษนะคุณผู้ชมโคลนนี่เปื้อนครึ่งตัวในประเทศเอาต่างประเทศสิครับ
เป็นเทปในดวงใจเลยนะ
คุณ
มันเป็นภาพจำพอภาพจำปุ๊บหลังจากนี้พี่จะไปไหนไม่ได้แล้วพี่ต้องไปสมุทรสาคร
เฮ้ยเอาต่างประเทศบ้างนี่เงินเยนแลกเด็ดแล้ว
อยากไปต่างประเทศ เอางี้ดีกว่าพี่ทำอาหารผมกินสักจานหนึ่งก่อนได้ไหมถ้าอาหารอร่อยทุกอย่างดูดีปุ๊บเป็นข้อแลกเปลี่ยน
กินข้าวก่อน อ้าวถ้างั้นไม่มีปัญหา หน้าอย่างคุณเนี่ยผมทำได้นะข้าวหมูแดง
ขอบคุณมากครับพี่
อิสลามดีวะ
อิสลามไม่กินหมูไปรอข้างบนไปรอข้างบน ไปลองหมดเลย
มีกระเทยข้างบนไม่เอากลัว
วัวกระเทย
เขาก็รู้หมดเลยว่าคุณจะมาสัปดาห์หน้า
เอางี้ดีกว่าพี่ทำแบบเมนูอร่อยๆของตี๋อ้วนชวนหิวให้ผมกินก่อนถ้าผมกินปุ๊บพูบผ่านพี่อยากจะไปไหนก็ได้ในโลกใบนี้พี่จิ้มมาเลย
ถ้างั้นเดี๋ยวนี้ผมจะทำไก่ทอดน้ำปลาให้คุณกิน
ถ้าพี่ทำไก่ทอดน้ำปลา ทำอร่อยปุ๊บจิ้มมาเลยอยากไปไหนก็ได้บนโลกใบนี้
สบายงั้นขอเตรียมของก่อนเลย
พี่ เอาของไปเก็บข้างบนก่อน
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง EPP มีค่าใบละ 2 บาทใช้แลกซื้อสินค้า EPP
คุณชอบกินไก่ทอดอยู่แล้วนี่
ถูกต้อง
วันนี้ผมทำให้คุณแต่อย่าลืมนะต่างประเทศนะต่างประเทศ
ไม่มีปัญหาพี่ชัดเจน
เชิญเลยครับคุณจ๊อบกินก่อน
ทานโทษอย่าเพิ่งอย่างคุณ
อะ
ไอ้นี่มันเหี่ยวเฉาขนาดเนี้ย
มันรอคุณนานนะสิ
อ๋อรอนานจากใจเลยนะ
อะ ว่า
อาหารเนี่ยมันน่ากินมาก
ครับ
แต่มาถึงบ้านทั้งทีให้กินอย่างเงี้ยอย่างเดียวเลยเหรอ
อย่างเดียวพอแล้วมันเวลา5
พอแล้วนะ
นาทีคุณจะมากินหลายอย่างไม่มีเวลามีน้ำอีกมีน้ำ
อ๋อ อ๋อมีน้ำให้กิน
สักหน่อยสักหน่อย
เฮ้ มันจะออกมีกลิ่นของไอ้น้ำปลานิด
ไอ้น้ำเนี่ยเหรอ จะบ้าเหรอ
ๆมือได้ไหม
ก็เดี๋ยวกำบอกอยู่เหมือนกันเนี่ยมือดีกว่า
คุณผู้ชมครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือสำคัญเลยครับผมนี่เฮิบมาพี่บ้านพี่เลี้ยงหมาด้วยเหรอ
ก็
จ้า
โอ้อยากได้กระดูกอ่ะ ขอบคุณครับ เอาไป เนี่ยอย่างเงี้ยตัวนี้เชื่อง
เดี๋ยวพี่ พันอะไรอ่ะ
พันอะไรนะ บู บูบูบูน
ไอพันที่เลี้ยงไว้ให้คุณ รสชาติมันจะไม่ได้ออกแบบว่าเค็มปี๊ดนำไป
ถูก
มันจะเป็นแบบว่าปลาแรมปลาแรม แล้วก็มีทำให้ตัวไก่มันมีรสชาติขึ้นถ้าเกิดกินไก่ธรรมดาไก่เอาไปทอดชุบแป้งทอดธรรมดาถ้าไม่หมักไม่อะไรเลยเนี่ยผมว่าอันเนี้ยสนิท
นี่เห็นไหมวันนี้ผมมีถ้วย EPP เพชรไดมอนด์นะครับมอบให้คุณหนึ่งกระเช้ามีผลิตภัณฑ์โดยทางรายการมอบให้1ชุด
ครับ
แล้วก็มี2ป้ายครับป้ายที่1ถ้วย EPP เพชรไดมอนด์นะครับป้ายที่2กล่องใส EPP คุณเลือกดีๆคุณเอาหม้อหุงข้าวเครื่องปิ้งขนมปังไปฝากลูกฝากหลานฝากทีมงานไว้ใช้แต่ถ้าคุณเลือกผ้าผมฝากหม้อใบนี้ให้คุณใช้อีกทีนึงด้วย
อ๋อ โอ้ยตายแล้ว
มีมุกไหม มีคนชอบ
หมาเสียงดังนะ
มีคนชอบเพราะว่าเขามาเก็บมุกแล้วไปใช้บริษัทเขาไง
ชอบ อ๋อเนี่ยไปใช้ได้
1หรือ2นี่ครับ
ผมชอบเมื่อกี้กินน้ำเป็นแก้วชอบแก้วๆแบบนี้
มาดูครับคุณจะได้หม้อแท้หรือหม้อเทียมนะฮะ โอ้โหคุณโชคดีมากได้หม้อข้าวร้านจากออโต้ครับ
โอ้โห
แต่ถ้าเกิดคุณเลือกอันนี้นะคุณก็จะได้หม้อใบนั้นไปนะฮะ
นี่ โอ้โห
ขอบคุณมากครับสัปดาห์หน้าอย่าลืมดูรายการผมนะ
นี่ไง ขอบคุณมากครับผม แน่นอนครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีซุปตามาออก
ไอตัวเดิมเนี่ยเหรอพี่
ได้ยินเสียงไหมแว่วๆ
ได้ยินเสียง
เนี่ยเขาออกอาทิตย์หน้า
ร่วมสนับสนุนโดย QP น้ำส้มสายชูมั่นใจมาตรฐาน QP จากประเทศญี่ปุ่น น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้ วุ้นเส้นตราหง เหนียว นุ่ม อร่อย น้ำมันพืชหยกมีหยกติดครัวแล้วคุณจะติดใจ